เข้าไปปุ๊บปึ้ง ไปที่ไหล่ปึ้ง มาตกข้างซุ้มนี้ เสียน ไหล่ ชนไหล่แล้วนะ ตกข้างซุ้มนี้ เห็นไหม มีกรอบกระจกตกที่แขน จะอยู่ระยะนี้ ครึ่งแขน เห็นครับ เห็นไหมเห็นเส้นกรอบกระจกไหม จะตกอยู่ระยะนี้ ไหล่จะมีสูงแถบต่ำแถบ ฝั่งนี้จะสูงฝั่งนี้จะต่ำร่องลึก สองฝั่งแต่ฝั่งนี้จะลึกกว่า เห็นไหมนี่จะลึกเข้าไปเลย ลึกเข้าไปเลยฝั่งนี้จะตื้นกว่าแล้วฝั่งนี้จะแหลมสูงกว่าไหล่ตรงนี้จะป้านนิดหน่อย นะครับ ส่วน ซุ้มนะครับซุ้มนิยม ที่สุดคือ พิมพ์นี้ ซุ้มพิมพ์นี้นะเฉพาะซุ้มนะจะเป็นทรงนี้ นะครับ ซุ้มทรงนี้นะที่นิยมที่สุดกรอบกระจกนะครับจะต้องมีฝั่งนี้ขึ้นไปแล้วก็วิ่งมาแล้วก็มาลงที่ตรงข้างนี้ นี่คือพิมพ์นิยม ครับส่วนร่องฐานตรงนี้นะมันจะมีเส้นบังคับพิมพ์ อยู่ตรงนี้ใต้ที่ฐานนี้นะ แต่ต้องเท่ากันใต้นู้นกับตรงนี้เท่ากันส่วนจักรพรรดิจะมีติ่งเนื้อตรงนี้ นิดนึง อันนี้เป็นแบบแม่พิมพ์ นะครับ เราเข้ากล้องใหญ่นะครับ ที่บอกติ่งเนื้อ คือติ่งเนื้อตรงนี้ นะ โอเค คือตรงนี้อยู่ไหนวะ เอาไปไหนแล้ว นี่คือติ่งเนื้อตรงนี้ นี่ จะมีติ่งเนื้อตรงนี้เห็นนะนี่ ติ่งเนื้อตรงนี้ เห็นไหม นี่พิมพ์จักรพรรดิ จะมีตรงนี้ เล็กไง จะมีทุกพิมพ์เพราะเป็นแม่พิมพ์นี้นะครับ การเป็นพิมพ์นิยมและออกสู่ตลาดง่ายหนึ่งความเก่าต้องมีมวลสารต้องครบการยุบเหี่ยวย่นนะครับการยุบเหี่ยวย่นนะดูจากภาพนะครับดูจากภาพ อันนี้คือการยุบเหี่ยวย่นแล้วมวลสาร เยอะ ผิวพรรณ เห็นไหมครับถึง เห็นไหม แดง นะครับ ดำเทา เน่า เน่า ซุ้มกอ นะครับ มวลสารนี่คือด้านหน้าที่ยุบเหี่ยวย่นนะครับ ที่เป็นรูแตกแยะต่างๆนานาพระไม่จำเป็นจะต้องแตกข้างหลังอันนี้คือการแตกลานนะครับแตกลาน เห็นไหมครับ เศียรก็คงไม่ต้องบอกนะครับว่าคนบางคนก็จะเรียกลูกมาตรงมาตูมอะไรไม่ใช่ครับ ปกติเศียรนะครับ จะเอียงมาทางด้านขวาของเรานะด้านซ้ายองค์พระแล้วก็จะเกิดการป่องกลางนิดๆอันนี้คือ พิมพ์จักรพรรดิป่องกลางนิดๆนะครับป่องกลางนิดๆตัวเศียรเนี่ยจะยุบลงไปยุบแล้วโค้งขึ้นมาเสมอซุ้ม นะยุบลงแล้วโค้งขึ้นมานึกออกไหมครับเหมือนกับเราปาดขึ้นมานะครับอันนี้คือ พิมพ์จักรพรรดิ นะครับ ซุ้มกระจกตกขอบแล้วหายไปนะครับนี่จะเป็นการที่ เนื้อนี่คือแบบเซตตัวที่เป็น อายุนาน นะครับนานจนแบบ ใช้ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบ เกินที่มาตรฐานนะครับ เห็นไหมครับรอยแตกลานนะครับ แคลไซต์ กระจกได้เข้าไปแทนที่เรียบร้อย นะครับ นี่เนื้อนงเนื้อเน่าต้องออกจากด้านในนะไม่ใช่อยู่ด้านนอกนะครับนี่คือรอยหนอนด้น นะ แล้วรอยปูไต่ต่างๆนานาเนี่ยมันมีครบหมด นะครับ การที่ดู พระเก่า ก็ต้องดูที่เนื้อนะครับอันนี้คือคลิปแรกนะครับ คลิปแรกนะเดี๋ยวผมจะทำเขาเรียกอะไรนะ รวบรวมพิมพ์นิยมนะครับที่มีที่ผมทั้งหมดเกือบ60 องค์นะ จะทำทีละ5 องค์ นะครับ ครับยังไงฝากไว้เท่านี้ก่อน นะครับสวัสดีครับ